สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ งวดประจำวันที่ 15 นะคะ งวดประจำวันที่ 15 เนาะ มีนาคมนะคะ ก็วันนี้ก็มาดูสูตรรวมกันก่อนนะคะ แอดก็มีสูตรรวม สูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรฮานอยเย็นให้นะคะ ใครที่ชอบสูตรไหนก็เลือกดูก็พิจารณากันดูนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แอดบ้า 16 หางนะคะ ก็เลยทำฮานอยออกมาก็วันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่นะคะสำหรับ 81 เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นตัว 9 หางนะคะ เอามาดูกันเลยเนาะนอยรวมก็ตามนี้นะคะ 890 ถือว่าเข้าทุกนอยเลยนะคะ 890 ถือว่ามาดีนะคะ 89 ก็ดี 90 ก็ดีนะคะ ไปตัวไหนก็รอดทั้ง 4 นอยนะคะ รอดทั้ง 7 นอยเลยนะคะ 890 นะคะ 57 ไม่มานะคะ มาดู 3 นะคะ เม็ดเดียวของเรา เม็ดเดียวของเรามาตอนไหนเนาะ มาพิเศษนะคะ มาพิเศษ 30 นะคะ ก็เจาะเข้าไปนะคะ เม็ดเดียว มาดูนอยเย็นของเรานะคะ นอยเย็นเนาะ จะเอานอยเย็นสูตรนอยเย็นไปเล่นก็ได้นะคะ ที่เล่นตอนเช้าหรือว่าจะเลือกสูตรฮานอยรวมไปเล่นก็ได้นะคะ พิจารณากันดูเด้อ ใครที่เล่นนอยเที่ยงนอยอะไรอะค่ะ มาเลือกดูค่ะ แต่พรุ่งนี้แนวทางแอดเลขสูงจังเลยไม่รู้เลขจะมาต่ำมาสูงนะคะ 901 นะคะ 901 ก็เข้าไปปกติ 69 นะคะ ปกติ 69 ปก 81 VIP 18 นะคะ 8118 เนาะ หรือ 40 นะคะ ใครไปสูตรร้านก็คงจะเฮงจะปังกันไปนะคะ แตก 3 ตัวกันไปเนาะ 2 วันแล้วเนาะ แตก 3 ตัวนี่ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันกับไลฟ์สดนะคะ แนวทางเลขหลานนะคะ เจอกันในไลฟ์สดเลย ใครที่ไม่เห็นแนวทางอยู่หน้าช่องนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แอดจะลงสรุปหวยไทยด้วยนะคะ พรุ่งนี้ที่ไลฟ์สดจะมีเลขธูปหวยลาว แล้วก็ งวดนี้จะลองจุดธูปหวยไทยด้วยนะคะ เลขธูปหวยลาวแล้วก็สูตรของหลานนะคะ ไปรับชมรับฟังได้ ประมาณ 9 โมง 10 โมงเที่ยงนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ ไม่เกินนี้ นี่นะคะ สูตรของหลานก็เข้าไป 40 นี่คลองไป 3 นอยเลยนะคะ นอยกิจ นอยกาชาด และก็นอย VIP เนาะ 40 นะคะ 408 มานอย VIP ตามคาดนะคะ ส่วนมากจะมานอย VIP นะคะ 3 ตัวนางเนาะ ก็ไปรับชมรับฟังนะคะสำหรับสายฮานอยเนาะ เลขน้อยตัวน้อยชุดนะคะ น้อยตัวน้อยชุด ปวดหัว มาดูสูตรแอดตารางนะคะ ตารางก็เข้าไป 169 นะคะ ตารางเข้าไป 169 เข้าไป 18 เข้าไป 69 เข้าไป 81 นะคะ อันนี้เป็นตารางของนอยเย็นนะคะ ว่าจะจับตารางนอยเย็นให้ก็ไม่ได้จับอีกแล้วนะคะ เอาวันที่ 16 แล้วกันนะคะ โอ้ วันที่ 16 หลายหวยแท้ จะมีแรงกายแรงใจไว้เล่นฮานอยวะ เอานี่นะคะฮานอยรวมแอดยังอยู่ที่เดิมนะคะ ชอบตามตูดดีนะ ก็จะอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ ไม่ไปไหนค่ะ 890 นะคะ ปักหลักอยู่นี่แหละค่ะ 85 86 87 95 96 97 05 06 07 ก็กลับหัวเอานะคะ ใครชอบกลับหัว ใครไม่กลับหัวก็ 9 ชุดตามสูตรได้เลยนะคะ 36 39 นี่แอดชอบนะคะ ก็เลย ให้เป็นเม็ดเดียวนะคะ เผื่อใครชอบด้วยนะคะ ในตารางสูตรรวมนะคะ 960 7851 นะคะ 960 7851 890 891 871 870 056 156 689 679 นะคะ อันนี้เป็นตารางฮานอยรวมนะคะ มาดูของนอยเย็นกันเนาะ สูตรแยกก็ตามนั้นนะคะ สูตรแยกช่วงนี้ไม่ปังเลยนะคะ สูตรแยกโหวันนี้ตายยับเลยค่ะ โอ้สูตรนอยแยก ปวดหัวเลย แค่ละปวดหัวกับฮานอยนะคะ ช่วงนี้ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 5 นะคะพรุ่งนี้เม็ดเดียวแอนให้ไปที่ 5 นะคะ 53 50 51 แล้วก็ 56 นะคะ 53 50 51 แล้วก็ 56 แล้วจะให้ 4 หางเนาะ บางวันก็ 3 หาง บางวันก็ 4 หางแล้วแต่อารมณ์นะคะ บางวันก็เขียนให้เม็ดเดียวเลยค่ะ ลองดูนะคะ อาจจะเข้าบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ควบไม่คุมไม่ครบทุกหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเม็ดเดียวเนาะแต่ร้านแอดนี่มันปังสูตรนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้นางให้เม็ดเดียวก็ 2-3 วันแล้วนะคะ แล้วแต่อารมณ์นะคะ คนให้เม็ดเดียวก็เม็ดเดียวหมายถึงว่าตัวรูดนะคะ มาดูนอยเย็นของเรานะคะ แอดก็ปักหลักอยู่ 901 นี่แหละค่ะ ไม่ไปไหนค่ะ 16 หางนะคะ ลอง 16 หางอีกวันนะคะ 58 59 50 51 68 69 60 61 78 79 70 71 88 89 80 81 นะคะ เสียงชัดไหมเนาะ คลิปไหนเสียงไม่ชัดแจ้งได้เลยนะคะ มันเป็นอะหยังเนาะ เป็นก็เป็นคลิปหวยลาวซะด้วยสิเนาะ <laughs> คลิปหวยอื่นไม่เป็นนะคะลองดูอันนี้จะหายหรือยังนะคะ พรุ่งนี้เราก็มาเทสไอ้นี่กันนะคะ ไลฟ์สดนะคะ จะหลุดจะไอ้นี่อีกไหมนะคะ เลขธูปกำลังลุ้นมันๆเลยไปแล้วค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ก็มาเจอกันนะคะ ประมาณเที่ยงนะคะ เดี๋ยวตื่นแล้วรีบแจ้งเลยนะคะ ตื่นสายบนอ้อแอด หรือว่าจะตอนเช้าดี มันต้องจุดตั้งแต่เช้าเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ เอาแคปไว้ดูนะคะทุกคน อันนี้เป็นสูตรฮานอยของพรุ่งนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบสูตรนี้ก็ไปสูตรเล่นทั้งวันได้นะคะ สูตรเล่นทั้งวันก็ปังนะคะ หลายสูตรเหลือเกินค่ะ หยิบจับไปได้เลยนะคะ ชอบสูตรไหนนะคะ เอา คนเล่นไม่ท้อ คนทำก็ทำค่ะ คนทำก็ทำให้ค่ะ เอ้า พวกเจ้ามักหลายก็มักกันไป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดหลายๆ คลิป อะไรอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ แตกสามตัวตรงนะคะ พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ